กลับมาแล้วครับ มาในรูปแบบ ชุด วิ่งเหมือนเดิม ก็ เป็นประจำทุกวันครับ เพราะว่าเรามีความตั้งใจว่า อยากจะไป ไตรกีฬา ในระยะฟูลกับเพื่อนๆ ก็เลยถือโอกาสนี้ ออกกำลังกาย วิ่งเก็บ อ่าเขาเรียกอะไรโซนสองไปเรื่อยๆ โซนสองเนี่ย ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ก็ต้องค่อยๆเก็บสะสมแล้วก็ศึกษาเรื่องพวกโซนสองกันไป เห็นเพื่อนๆไปบาร์เซโลนากัน มีแผนที่จะไปนะ ก็ อยากไปด้วย ก็เลยต้องกลับมาซ้อมโซนสองทั้งวิ่ง ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นชุดวิ่งก่อน อยากจะเคลียร์ชุดวิ่งให้หมด ราวเสื้อผ้ากีฬาแล้วก็ จะได้จัดเป็นเซตเซตเซตไปว่า วันนี้วิ่งวันนี้ ปั่นวันนี้ว่ายไป อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องกีฬา ตอนนี้แทบจะไม่ใช่ช่องขายเครื่องมือการเกษตรละ จะเป็นช่องขาย เอ่อ ไลฟ์สไตล์การออกกำลังกายแล้ว วันนี้เรามี อุปกรณ์การเกษตรคือ มีดไดหญ้า มีดไดหญ้าเนี่ยใช้งานยังไง เดี๋ยวเราจะไป หา ผู้โชคดีแถวๆนี้ เพื่อทดสอบ มีดไดหญ้าของเรา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็ จะ เหน็บอุปกรณ์มาถ่ายทำทุกวัน เดินเข้าไปใน ที่เก็บสินค้าก็จะ หยิบออกมาเลือกมา ทั้งๆที่มีแผนนะทำตารางไว้เรียบร้อยแล้ว นึกอะไรไม่ออกก็ เดินเข้าไปดูแล้วก็หยิบหยิบมา มีดไดหญ้าของเราก็ มี โอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นทับเท้า ความยาว ประมาณสิบเอ็ดนิ้ว มาพร้อมกับด้าม เมตรยี่สิบ วันนี้เราเจอแล้วผู้โชคดี เชง ลุงส้มนี่เองอ่าเดี๋ยวเราจะให้ลุงส้มทดสอบ มีดไดหญ้าของเราว่า ใช้งานยังไงแล้วก็ ถูกใจไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เราก็ถือไปให้ลุงสม ครับรบกวนด้วยนะครับ
ครับ
นี่เป็น ดาราพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเรา เพราะเนื่องจากลุงรัก ตอนนี้ช่วงอยู่ในช่วงพักผ่อน อันนี้ก็คือการ
ตอนดอก
ใส่
ตอนดอกมันต้องมีประตูไอ้ไอ้ตะปูตอกนะ
ด้าม ครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะใส่ตะปูให้ ตอนนี้เราก็จะให้ลุงสมช่วยทดสอบ ว่า
ตรงไหน
มีดไดหญ้าตรงไหนก็ได้ครับ ทดสอบว่ามันใช้งาน วิธีการใช้งานเป็นยังไง อ่า จัดการได้เลยครับ อืมนี่ครับ นี่ก็คือการ หวดวิธีการใช้งานของมัน อ่า นี่แหละครับ ระหว่างลุงสมหวดหญ้าไป เราก็แอบดีใจไปว่า เออเราจะได้ไม่ต้องตัดหญ้าเอง โอเคครับอืม นี่การทดสอบของลุงสม ลุงสมเนี่ยเป็นเขาเขาเรียกคล้ายๆกึ่งสัตวแพทย์ประจำหมู่บ้าน ก็จะมี เรื่องของการฉีดยาให้วัว ดูแลรักษาวัวเบื้องต้นนะครับ
ต้องตอกตะปูนะ
ครับมันก็ต้องตอกตะปูครับ
ตอกให้แน่นๆ
ครับอ่ะนี่คือ แบบภูมิปัญญาชาวบ้านก่อน
ตอกสักนิ้วครึ่ง
ครับ
สักนิ้วครึ่ง ปูนิ้วครึ่งนะ
ครับ ขอบคุณลุงสมมากๆนะครับที่ทดสอบให้ดูคร
ครับผัม
บครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนาของลุงสมเขา ถ้าสถานการณ์ดีใครสนใจมาเที่ยวลำปางก็เชิญนะครับ มาดูทุ่งนา ให้มาดูทุ่งนาไม่มี ไม่มีอะไรดูนอกจากทุ่งนาและต้นไม้ นี่ครับนี่ก็ เป็น แปลงเพาะกล้า เขาก็ลงไปเรียบร้อย มีดายหญ้าของเรามันก็จะเป็น เอ่อคมด้านขวาแต่ที่จริงอะมันมีอีกอีกแบบหนึ่งคือมันเป็น ทั้งได้ทั้งมือซ้ายมือขวา อืม นี่มากับพร้อมด้าม เมตรยี่สิบวันนี้ก็ขอบคุณลุงสมที่มาทดสอบ อ่ะนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้เราแบบ ได้เห็นกัน ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันรับคมเปิดคมได้ ไม่ต้องห่วง ทำมาจากเหล็ก อ่าแมงกานีสขึ้นรูปเปิดคม ให้ดูกันชัดๆ ด้ามเนี่ยก็มีที่ตอกตะปูเหมือนที่ลุงสมบอก มีที่ใส่ตะปูเพื่อความมั่นคงแข็งแรง เดี๋ยว เราจะมาขอทดสอบเองดูบ้างว่า ตัวมีดไดย่าเนี่ยที่ต่อด้ามเนี่ย ใช้งาน ได้ดีขนาดไหน ไปดูกัน หน้าแบบ อารมณ์แบบประมาณก๊อฟเนาะแต่ว่าถ้า เขาเรียกว่าอะไรองศา งอกว่านี้อีกนิดนึงโอ้ใช่เลย ป๊อก ไทเกอร์วูดต้องมา อืม ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากให้ลุงสมทดสอบแล้วก็เราก็ทดสอบเอง ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแข็งแรง ไม่บิ่น อืม ถ้าเป็นหญ้า ที่เขาเรียกว่าหญ้าอ่อนกว่านี้ก็จะ ขาดง่ายมากขึ้นหรือว่าถ้าอยากให้คมมากขึ้นก็ เปิดคม กับหินลับมีดหรืออุปกรณ์ลับมีดได้ได้อีกนะฮะ ก็สนใจ inbox เข้ามาในเพจของเราเรายินดีทั้งขายปลีกขายส่ง แล้วก็ถ้า แบบด่วน โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง ฝาก ช่องทาง YouTube เอาไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูติดตามการแนะนำสินค้าของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปแล้วก็ฝาก Subscribe หรือกดติดตามให้นั่นเอง อ่ะเท่านี้นั้นขอกลับไปพักผ่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปจนจบ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ